สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 11 ตุลาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับอังกฤษตัวเด่นก็คือ 4 กับ 9 6 กับ 7 นะ 40 41 42 46 47 49 90 91 93 95 96 97 474 264 749 แล้วก็ 498 นะคะ จริงๆมัน 4 กับ 7 6 กับ 9 แต่เราจับ 4 กับ 9 ให้นะคะ ถ้าไม่ชอบที่เราเขียนไว้เพื่อนๆก็จับคู่ 4 กับ 7 ก็ได้เนอะ 6 กับ 9 ต่อไปเยอรมนีตัวเด่นก็คือ 9 กับ 2 3 กับ 6 90 92 93 96 หรือเพื่อนๆจะรูดเอาก็ได้นะ 20 23 26 29 2 9 2 6 6 9 3 แล้วก็ 9 2 6 2 6 0 นะคะ 260 264 268 เด้อมันจะมาลักษณะแบบนี้นะ 931 935 937 มันจะเป็นแบบนี้ ต่อไปรัสเซียตัวเด่นก็คือ 7 กับ 8 7 กับ 0 8 กับ 1 แต่เราจับ 7 กับ 8 ให้นะคะ 70 71 73 75 78 79 80 81 82 84 86 89 87 89 นะ 370 381 815 แล้วก็ 408 นะคะ จับคู่ก็ 70 07 71 17 78 87 80 08 01 10 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมจับคู่ 4 ตัวกับ 4 ตัวนี้เด้อซื้อ 6 กับ 9 นี่มาเหมือนกันนะ วันนี้รัสเซียต่างจากเขาหมดเลยเนาะ ไม่รู้ว่าอันไหนจะแจกอันไหนเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ